สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นไม้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับผม เป็นไม้สวนครัวรั้วกินได้นะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่นะครับผม ผมปลูกไว้ตลอดแนวเลยนะครับ นั่นก็คือ มะขามนั่นเองครับ มะขามที่นี้ก็คือมะขามเปรี้ยวทั่วไปนะครับผม อันนี้ผมปลูกมาได้ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วล่ะนี่นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของเขาคือ คือผมเพิ่งจะตัดยอดไปนะครับ เพราะว่ามันสูงมาก ทีนี้ก็เลยตัดยอดออก แล้วก็ตอนนี้ก็แตกใบใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่ากินได้ยังไงเนี่ยนะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ ยอดมะขามนะครับ โฟกัสนิดหนึ่งนะครับ ชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ โฟกัสให้นิดหนึ่งนี่นะครับผม ยอดมะขาม อืม อย่างนี้ครับ เปรี้ยวแล้วหอมๆนะครับ คือยอดมะขามเนี่ย อ่า เนี่ยดูเพื่อนเพื่อนเยอะเลยนะครับ ยอดมะขามเนี่ยมันเป็น เอ่อ เหมือนกับอะไรครับ ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับผม แกงส้มนะครับ หรือจะ จิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ นอกจากจิ้มน้ำพริกได้ตัวยอดมะขามเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยกิน เอ่อน้ำพริกมะขามนะครับ จากฝักอ่อนนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายอดนี่อร่อยไม่แพ้กันนะครับ ผมเคยกินแล้วนะครับ พอดีมี ญาติอยู่คนหนึ่งนะครับเขาทำมาให้กินนะครับ ผมถามว่าน้ำพริกอะไร เขาบอกว่าน้ำพริกยอดมะขามนะครับ อร่อยไม่แพ้ฝักน้ำพริกมะขามอ่อนเลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ ผมปลูกไว้เป็นรั้วนะครับผม แถมต้นโตๆนี่ถ้าเกิดเป็นต้นโตเราก็กินฝักได้ด้วยนะครับผม มะขามเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นนะครับ อายุต้นหนึ่งเนี่ยเป็นหลายๆร้อยปีเลยนะครับ รับรองว่าถ้าปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยกินไปได้เป็นร้อยปีเลยครับผม แต่ก็ต้องมีการตัดแต่งบ้างนะครับ นี่ผมเพิ่งจะตัดแต่งไปนะครับ ผมปลูกไว้ด้านในนะครับ ด้านในรั้วลวดหนามนะครับ เพราะว่าจะได้เอาลวดหนามเป็นเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดู ให้ชมยอดดีกว่า นี่นะครับ เราก็คอยเด็ดยอดมัน นี่โหน่ากินยอดมาทั้งยวงเลยฮะ อืม แกงส้มนะครับ มะขามอ่อนนะครับ ใครทำเป็นเนี่ย ฟินมาก หรือต้มไก่ใบมะขามนะครับ ใส่ยำก็ได้นะครับ ยำก็ได้ ยำกบมะขามอ่อนนะครับ อร่อยมาก ยอดมะขามอ่อน นี่นะครับ ก็จะเยอะๆนิดนึง ดูสิครับเนี่ยยอดเต็มไปหมดเลยครับ พอตัดอันนี้ต้นก้างปลานะครับ ผมจะต้องเอาออก เพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคนะครับ เวลามันเยอะๆแล้วมันเอาออกลำบากนะครับ นี่นะครับ ผักอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำวันนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นด้านในนะครับ ยอดติวยอดแต้วนะครับ ที่เคยแนะนำไปยอดเต็มเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หากใคร คิดจะทำรั้วนะครับ พื้นที่บ้านเยอะๆนะครับผม ทำรั้วคอนกรีตเนี่ยมันจะแพงมากนะครับ อาจจะใช้ลวดหนามสักชั้นหนึ่งก่อนอย่างของผมก็ได้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ ใช้มะขามนะครับโรยเมล็ดนะครับ โรยเมล็ดด้านล่างนะครับ แล้วก็ รอเขาขึ้นนิดหนึ่ง ข้อดีของเขาคือนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอันนี้นะครับ อันนี้คือรั้วต้นอะไรรู้ไหมครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือรั้วต้นโมกนะครับ ที่เขานิยมปลูกกันนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามัน มันได้ประโยชน์แค่เป็นรั้วอย่างเดียวครับ กินก็ไม่ได้นะครับผม แถมเพื่อนๆดูกิ่งเขาเยอะมากเห็นไหมครับ เวลาแตกแขนงเนี่ย มันเยอะมากมันทำให้รกอะครับผม แล้วยอดเขาจะแตกยาวเป็นคืบๆพุ่งออกมาทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพุ่งออกมาสี่ห้าคืบเลยนะครับผม ซึ่งมันทำให้เราต้องเสียเวลาตัดเยอะนะครับ ตัดบ่อยนะครับ นี่เขาต้องเสียเวลาตัดเยอะตัดบ่อยเหมือนกัน สู้รั้วของเรานะครับผม รั้วของเรานี่ ยอดก็จะไม่ได้พุ่งยาวครับ เต็มที่ก็คืบหนึ่งนะครับ เต็มที่ก็พุ่งออกสักคืบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ พุ่งออกสักคืบอย่างเงี้ย ยอดเนี่ยก็จะคืบสักคืบหนึ่งเห็นไหมครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยาว แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเล็มตัดเล็ม สุดท้ายกอก็จะแน่น แน่นเลยนะครับ แน่น และเหนียวนะครับ ทนแรงด้วยนะครับผม ทนแรงด้วย เห็นไหมครับ สองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นโมกนะครับ เนี่ยเขาเพิ่งจ้างมาคนมาตัดไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นยอดมะขามของเรานะครับ ก็จะ กินยอดได้นะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเมนูนะครับผม อีกหนึ่งผักอีกหนึ่งชนิดที่ผมแนะนำเลยนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ จบกันไปที่ยอดมะขามริมรั้วนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ